สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ FanLakorn Thai ขอแนะนำละครใหม่ทางช่อง Gmm25 แอบร้ายให้นายไม่รัก Devil Sister ออกอากาศทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 นนะครับ ละครเรื่องนี้เป็นการพบกันของมินพีชญากับวินเมธวินนะครับ Devil Sister แอบร้ายให้นายไม่รักเป็นเรื่องราวของไอรินสาวสวยมากความสามารถ กรรมการผู้บริหารบริษัทบรรณสอนผู้ถูกคนรอบข้างยกให้เธอเป็นนางร้ายเพราะนิสัยเอาแต่ใจและไม่กลัวใคร แต่สิ่งที่เธอแสดงออกเป็นเพียงแค่การแอบ เพราะที่แท้จริงแล้ว เธอเพียงอยากให้อินน้องสาวที่อายุน้อยกว่าเธอถึง 7 ปี เป็นที่รักจากคนรอบข้างและโดดเด่นขึ้นมา แต่ถึงเธอจะแอบเป็นนางร้ายยังไง ก็ไม่สามารถจะทำให้น้ำชา น้องชายข้างบ้านหยุดรักเธอได้ ซึ่งไอรินกับน้ำชาเคยแอบคบกันตั้งแต่สมัยเรียน และด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้ไอรินขอเลิกกับน้ำชา ด้วยเหตุนี้เลยทำให้เขาเสียใจมาก โดยไม่รู้เหตุผลว่าเลิกเพราะอะไร เมื่อเวลาผ่านไปน้ำชาเรียนจบเป็นสัตวแพทย์ได้สำเร็จ และเข้ามาทำงานที่โรงพยาบาลสัตว์ ตลอดเวลาที่ทั้งคู่ไม่ได้พบกัน น้ำชาไม่เคยลืมไอรินเลย จนทั้งคู่กลับมาพบกันอีกครั้ง น้ำชาเลยมาตื้อเพื่ออยากกลับมาสานสัมพันธ์ต่อ และทำทุกอย่างเพื่อที่จะคบกับไอรินอีกให้ได้ แต่ไอรินไม่เชื่อว่าน้ำชาจะรักเธอ ดังนั้นน้ำชาจึงต้องพิสูจน์ให้ไอรินเห็นว่าเขารักเธอจริง แต่การเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคนเดิมในครั้งนี้ มีอุปสรรคมากมายทั้งอินน้องสาวของไอรินที่แอบชอบน้ำชาตั้งแต่แรก พยายามขัดขวางและทำให้ไอรินกับน้ำชาเข้าใจผิดกัน โดยร่วมมือกับจิน ทนายหนุ่มประจำตระกูลของไอริน ที่สร้างสถานการณ์ให้ตนได้ช่วยเหลือไอริน เพื่อทำให้คุณปู่และไอรินเชื่อใจ และยังมีปลอยจันทร์เจ้าของฟาร์มสุนัขที่พยายามเข้ามาช่วยเหลือน้ำชาในเรื่องธุรกิจ และพัฒนาโรงพยาบาลสัตว์ให้ดีขึ้น โดยมีสุนัขคู่ใจอย่างแอคชั่นเป็นข้ออ้างในการใกล้ชิดกับน้ำชา ความรักที่เหมือนจะง่ายแต่มีปัญหามากมายทั้งเรื่องครอบครัว เรื่องงาน หรือแม้แต่เพื่อนสนิทคนใกล้ตัวก็วนเวียนมาทำให้ความรักครั้งนี้ยากขึ้นไปอีก เรื่องราวความรักของไอรินและน้ำชา จะลงเอยอย่างไร มาลุ้นกันต่อได้ในซีรีส์ Devil Sister แอ๊บร้ายให้นายไม่รัก ที่ออกอากาศทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM25 FanLakorn Thai ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้ดูคลิปนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย เพื่อได้ดูคลิปใหม่ๆของ FanLakorn Thai ที่ลงใน YouTube ทุกๆวันด้วยนะครับ พบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ